จากสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาล Thai ในงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางเดินล่างของเรานะคะท่านผู้ชมเอานะคะหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่3นะคะบวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข3 3บวก2นะคะได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7จะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก4 5สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ4 5เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก4 5จะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข0 0บวก9นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1ได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก17สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว17เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก17เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก4นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก29สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัว29เพราะฉะนั้นสำหรับงวดนี้เลขเด่นเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวออก29 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก5นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก70สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะได้เลข9เลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว70เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก70จากเรารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก2นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก69จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ69เพราะฉะนั้นในงวดนี้เลขเด่นเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออกมาแล้ว69นะคะคืองวดประจำวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม จากสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะ ท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16สิงหาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเดินล่างของเรานะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข3 3บวก0ก็ได้3นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น3นะคะ3บวก1นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดประจำวันที่16สิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข4และเลข5นะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ